เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับผม สวัสดีผู้ชมนะครับ ก็ช่วงนี้ครับผมเช้าๆนะ ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงเอ่อเสียงรถนะครับผมนี่ ฟังดูนกบินนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนี่ โอ้โห ดูบรรยากาศดิทุกคน โอ้โห หมอกลงน้ำค้างลงยามเช้านะครับ โอ้โห บรรยากาศเช้าๆนะ ฟังเสียงนกร้องนะครับผม พร้อมกับการทำงานกลางคืนนะครับผมกะดึกนะ โอ้โห สุดยอดจริงครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้เราจะไปเช่าเอารถ อ่ารถตักครับผมรถตักนะ เราจะไปเช่ารถตักนะครับผม อ่ารถตักก็ อ่าเดี๋ยวเอายี่ห้อแคทมาเลย <laughs> อ่าเพราะว่าผมไม่อยากขับแมคโครผมมัน อ่าถ้าเป็นเอ่อยี่ห้ออื่นผมก็อยากขับอยู่แหละนะครับผม อ่านะผมก็นี่ผมเช่าเรียบร้อยผมก็จะเป็นรถคันนี้ผมรถแคทคันนี้นะนี่ไม่มีพวงมาลัยนะครับ ก็ผมจะมาตักบริเวณนี้ผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยผมเดี๋ยวเอาแมคโครออกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเอาแมคโครเอ่อลุยนี่มันจะ อืม อะไรล่ะ มันจะใช้เวลานานนะผมมันจะติดนะมันจะหัวร้อนได้นะผมจะหัวร้อนได้นะ เดี๋ยวก็ตรงไหนใช้แมคโครไม่ได้แล้วก็เอยตรงไหนใช้รถตักไม่ได้เราก็จะใช้แมคโครแล้วกันเนาะนะครับผม โอเคผมก็ลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวรถตักลุยกันเลย ปื๊ดเดี๋ยวผมฝึกขับก่อนนะปื๊บโอเคปื๊บโอเคเดี๋ยวเอาตักเลยผม โอ้กูดกูดตักเปี้ยงโอ้โห เฮ้ยทำไมพี่แกตักแรงยัง <laughs> ทำไมตักแรงยังนะพี่อือไม่ได้นะไม่ได้นะ อือโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถอ่ารถคันนี้นะครับมาจอดไว้นะครับ โอ้ก็จะมาจอดไว้บริเวณเอ่อแถวแถวนี้แล้วกันเนาะนะครับผมจะให้เอารถตักมาตักนะครับ อ่าไม่ใช่ดิจะเอารถตักมาตักใส่ครับผมเอาเออมาเทใส่นะครับ อืนโอ้ยมันแรงจริงนะรถคันนี้อืนบืนมันแรงจริงนะ แรงมากโอ้โหดูดูจากการตัก อือปึ๊บเทจ้วงไหมผมอือบลึมโอ้โหเต็ม <laughs> เกือบเต็มครับผมเกือบเต็ม โอ้โห ว้าวปึ๊บโอเคครับผมปึ๊บเดี๋ยวตั้งตั้งตั้งผานให้ดีๆครับผม ตั้งผานให้ดีก็ใส่เลยผมปึ๊บโอ้โหอย่างดีอ่ะ ปึ๊บโอ้โห นี่ผมโอ้แรงดีนะแรงดีนะใช้ได้นะ ปึ๊บวนวนวนมันก็มันดีเหมือนกันนะขับรถตักเนี่ยเออจะว่าไปเนี่ยปึ๊บโอ้โหเต็มแล้วผม <laughs> เต็มแล้วนะ โอ้สองบุกี้เต็มนะผมโอเคเราก็จะขายบริเวณนี้เลยครับขายตรงนี้เลย นะครับขี้เกียจไปที่อื่นนะครับที่จริงเราปั๊มไอ้นี้ก็ได้นะปั๊มปั๊มดินก็ได้นะ ปั๊มเงินอ่ะเอาเอาเอาตักคลิปนี้เอาให้ถึงสิบนาทีเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมตักเล่นๆก่อนนะครับ เออโอเคปึ๊ ผมก็ยังอ่าขับยังไม่เซียนนะผม อ๋ออ๋อบริเวณนี้มันตักไม่ได้เหรอ อ๋อน่าจะตักไม่ได้ผมน่าจะตักไม่ได้น่าจะตักได้แต่เอ่อภารกิจอย่างเดียวนะครับ อ๋อเดี๋ยวตั้งผานดีๆก่อนนะครับผมตั้งมุงกี้ดีๆครับผม แล้วก็วิ่งใส่จ้วงเลยครับผมมืดจึ๊บจึ๊บปึ๊บปั๊บนี่ผม มาเอาเต็มเอาไม่เต็มเออนั่นแหละเออ อืนโอ้โหแรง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  <laughs> แรงจริงแรงจังครับผม แวบโอ้เดี๋ยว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 สองมุงกี้ครับผมเต็มสองมุงกี้เต็มนะ <laughs> ดีดีชิบหายโคตรไวนะอืม อ่าโอเคเราก็จะเทผมบลุ่มโอ้โห โอ้โหมัน <laughs> ไวจริงว่ะ โอ้มัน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 ดีผมมันดีมาแล้วเรามาขับมุมมองนี้กันเลยครับผม เออเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ บึ้มบืดไปแล้วแล้วผม ใส่แล้วผมวิ่งใส่แล้วไปยังโอ้โหเต็ม <laughs> เต็มภายในพริบตาผม เออเต็มภายในพริบตานะครับทุกคน โอ้อะไรจะไวขนาดนี้ ยกขึ้นครับผมยกขึ้นให้พ้น โอเคเบรกอีกวุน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  วุนวุน แล้วก็เทลงครับผม ตึ้มโอ้โหเต็ม ขายครับผม <laughs> โอ้มันสุดยอดจริงๆนะ สุดยอดมากสุดยอดมากทุกคนโอ้โห บางลงไหม บางลงก่อนนะผมผมตอนนี้ผมก็หลงหลงกับภาคสามอยู่นะเอ้ยหลงหลงกับภาคสองอยู่นะ ไปเอี่ยงโอ้โห ตอนนี้ผมหลงอยู่นะว่าเอ่อ เอ่อขับกับภาคสองกับภาคสามมันไม่เหมือนกันนะก็หลงมีหลงหลงลืมลืมนะครับ <laughs> เออ โอ้เราเราเออเราถอยเลยว่ะทุกคน ปั๊บโอเคแฟบยกขึ้นครับผมยกขึ้นให้สูง เนี่ยมันมันมันหลงแบบเนี้ยเออปลื้มโอ้โห <laughs> หนึ่งมุงกี้หนึ่งมุงกี้เท่ากับอ่าครึ่งรถครับผม โอเคเราจะ เออเราจะมาจากฝั่งนี้ด้วยนะปื๊บปื๊บบึ้มโอ้โห กระจายผมกระจายเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เต็มยังไม่เต็ม วุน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 เอาให้เต็มผมเอาให้เต็มเอาให้เต็ม วุนวุนวุนโอ้โหเต็มละ เกมาดูด้านนอกเอ้ยเอ้ยเออมันมีมุมมองนี้ด้วยเหรอเออน่าสนใจดีนะ อือโอ้ยเอ้ยน่าสนใจว่ะเหมือนเหมือนเราได้ขึ้นเอ่อ เหมือนเหมือนเราได้ขึ้นตรงนี้เลยนะครับอืม โอ้แต่ว่ามันขับงงชิบหายเลย <laughs> ขับงงชิบหายเลยว่ะ เออโอ้โหมันมองไม่เห็นเลยว่ะ ผมมองเห็นแต่ดวงอาทิตย์ <laughs> โอ้มองเห็นแต่ดวงอาทิตย์บ้าบอจริงๆเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเคผมสองมุกกี้เต็มครับผม แม่มันไวดีจริงๆครับรวดเร็วทันใจนะทุกคนนะโอ้โหสามารถไปใช้บริการกันได้นะผมไปใช้บริการกันได้นะครับ ใส่เปี้ยงโอ้โห เทง เงบ โอ้โหไม่เต็มเฉยว่ะ ได้ไงวะได้ไงวะทุกคนไม่เต็มเฉยว่ะ วุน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 เอียก จืบจืบจืบเทจ้วงไปโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดแล้วเด้อ วุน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 ใช่ไหมเอ่อที่ที่เห็นอยู่ตามลานมันอ่ะเขาเขาเขาก็จะเบิ้ลเครื่องนะผมเฮ้ย โอ้โห กระเด็นแรงยิบหายเลยว่ะ เออดันไปผมปื้จ้วงไปจ้วงไปโอ้มันติดมันติดนะครับอืมมามา อู้ วุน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 โอเคเสร็จเรียบร้อยผมงานก็เป็นว่าเสร็จพิธีครับแล้วก็ เอ่อ งานเสร็จเรายังเรายังไม่เสร็จนะผมงานเสร็จเรายังไม่เสร็จนะเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเจ็ดนาทีผม เดี๋ยวเราจะตักไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบสิบนาทีก็แล้วกันนะผม อ่า โอ้โหมันไม่ให้ตักว่ะ อ๋อมันยังเหลืออีกอยู่ใช่ไหม เออมันยังเหลืออยู่อ๋อมันต้องเอารถบัสออกก่อนอ๋อ อ่าผมจะตักเออผมจะตักไปให้มันครบสิบนาทีก็แล้วกันนะผม เออรถบัสเดี๋ยวค่อยเอามาออกเอามามาออกกันคลิปหน้านะครับ ผมผมจะอ่าปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนนะ <laughs> โอ้ตอนตอนนี้เงินเรามีสองแสนเลยว่ะ ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเออปั๊ม จื้อเอาเอาเอาค่าเอาค่ารถเอาค่ายืมรถคืนก่อนนะครับ วุนวุนนี่เป็นไงเป็นไงโอเคไม่บางลงผมจืบ อือไถไปครับผมไถไปลุบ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 ไถไปชนเปี้ยงเลยเปี้ยงโอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับอื โอ้โหวิ่งวิ่งแบบว่าวิ่งแบบเต็มแรงอ่ะใส่เปี้ยงแป๊บเดียวเต็มนะผม โคตรสุดยอดจริงเลยอ่ะ เอ้ยมันเต็มแล้วนี่หว่า ตึ้งเต็มแล้วมันเต็มแล้วนะครับขายขายขาย โอ้โหปั๊มเงินอ่าวิธีปั๊มเงินนะครับก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ คือสำหรับคนที่ไม่โกงนะสำหรับคนที่โกงผมก็ เออให้เขาโกงไปเถอะนะครับ เขาไม่มีเงินซื้อนะผมเปี้ยงโอ้โห มันสุดยอดจริง <laughs> สุดยอดจริงครับสุดยอดจริงมันจริงนะขับรถคันนี้ อู้ต้องเอ่อแต่ว่าต้องนานๆมาขับนะผมนานๆมาขับนะวีบ บุ้มบุ้มนี่เป็นไงล่ะแม่ นานๆมาขับครับผมโอ้โหจะดีมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยววางวางวางลงก่อนวางลงก่อนเออวางลงแล้วใส่เปี้ยงเลย บึ้ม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 อ่าของถ้าของจริงอ่ะ ตักจริงๆอ่ะต้องตักให้หมดเลยครับอ่าถ้าถ้าทำจริงๆอ่ะต้องตักให้หมดเลยนะเพราะว่าอ่าแต่ว่าภารกิจเขาย่อมาให้เราแล้วไงนะครับ เออโอเคอีก อ่าเดี๋ยวดูก่อนว่าอืมยกรถบัสออกมาแล้วก็ อ๋อยกรถบัสออกมาแล้วก็ต้องตักอีกนะครับต้องตักอีกนะ เออเดี๋ยวผมจะยังไม่ยังไม่คืนรถบัสเออยังไม่คืนรถตักก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ อ๋อเดี๋ยวลุยกันต่ออ๋อคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ